ท้องฉันเหรอนี่ <laughs> ทำไมฉันอ้วนจัง
ก็
แปลกๆหมู่ แนวนุ่งสิ้นแม่เนาะ
บักล่าสิบวชอีกวะ บวชเมื่อไหร่ ฮะ โอ้ยบวชแล้ว บอกบอกผู้ลุงผู้ใดยวกเดียวหลีให้เอาบอกผู้ไว้
กูสิหายให้สิวะ
โอ้ยเจ้เพื่อนมีเทนเลยจะไปว่าให้สิเป็นยังไงสิ โอ้ยเขาเจ้านวดไปให้อย่างนี้
หิวข้าวเลย
เออเออเมื่อก็จะไม่เที่ยวไปเที่ยว เอานี่เมื่อ
ดวงตาเดียวมอง มันผู้ใดเนาะมาจอบ ลงมาลมกันเด้อเด้อ
เฮ็ดกินซุพ่อกินเด้อ
สบายดีเด้อ
ป่า
พ่อไปเรียกเหรอวะ อ๋อที่ปลุกยังไงแน่นอนคนที่ปลุกปลุกเอิ้นกับบุลุกเนาะ
บ่ทันได้ไปสวนเลยได้ไปเฮ็ดเวียก
พ่อไปเรียกเหรอวะ
เป็นคน
โอ้ยปวดขา
โอ้ พ่อไปเรียกเหรอวะ
บอกว่าต้องป่วยแล้วไม่ได้อยู่
บ่
เพิ่นสิได้ออกไป
โอ้ยตักไง
ฮะ อ้าวไปไหนแล้วไม่ไปกันอ่ะ
ว่าว่าที่เฮ็ดเวียก เรียนแล้วห่วงโอ้
ทำโพด ขาตั้งกองจำเป็น โอ้ยปวดขานั่งพับเพียบละ
เพิ่นเป็นเป็นเป็น
เลื่อมเนาะ
เฮ็ด ขอบเสียอะไรเฮ็ด ขายอีกเดี๋ยวว่าจะเฮ็ดเช้า สวยแล้วก็บ่อยู่จะเป็นจะมาแล้วก็มาแต่อย่าง เออเออออกมาแต่เช้าด้วยยังมันแต่เก้าโมง จะได้ออกไปสวน อันนี้มันเป็น เรื่องการจะไป
สบายดีเด้อมันไผมาจอบมองมอง
ไปกันเลยไปกันเลย เอาจะมาสมัคร โอ้ สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาวัด มาทำบุญตักบาตร ขึ้นแปดค่ำ แต่ว่าตอนนี้ ตักบาตรแล้วละ ถ้า ถ้า ถ้ากินข้าววัด
ซื้อเหล็กให้ลูกก็ยัง ล่มรถล่มหยังตกตายอยู่
ถ้ากินข้าววัดก่อน
จ้องกันไปที่ไหน เว้าแล้วบ่เฮ็ด
<laughs>
เมื่อวานนี้
ฮะ ผู้บ่าวหยังเกาะ
เว้าเวียดภาษากัน ไอ้ลุงไว้อะ นี่เจ้าดีอะ
<laughs> ลมนำบ่เป็นเด้อผู้บ่าวเวียดนะ
อ๋อ แล้วก็เริ่มภาษาเพิ่น
ลมเป็นแต่ผู้บ่าวไทย ฟ้าใส เลิฟหก สบายดีเด้อ สบายดีบ่าวดาว
เชื่อเด้ บ่ทันรู้ มีเป็นเรื่องของมัน เพลงก็บ่เป็น เว้าก็โดน ใหญ่แล้วมาก็ไปตกใช้มันให้เพิ่น บ่ได้เลย
ขอบใจเด้อ ขอบใจบ่าวดาวเด้อ
เชื่อ เขาไม่เป็น เชื่อ
บ่าวดาวนี่ได้หลังคาเท่าใดล่ะ เลิฟสอง ขอบใจเด้อ ใส่เสื้อให้บ่าวดาว
เด้ บ่แม่นว่าแม่ใจเนาะ หน้าแปลกๆ เหรอ
แม่หอม สบายดีเด้อแม่หอม มาวัด มาใส่บาตรก็เลยเปิดไลฟ์จักหน่อย ขอบคุณจ้าแม่หอม ทานแล้วบ่ ทานแล้วจ้าบ่าวดาว บ่เป็นหยังเด้อแม่หอม ตามสบาย <laughs> มาวัดก็เลยมาเปิดไลฟ์เล่นๆ สวัสดีจ้าแม่มนแม่หอม อิหยังขอบุญนำแน่เด้อจ้า จ้าแม่หอม เอาบุญไปฝากจ้า เอาบุญนำกันเด้อ เย่เจอไลฟ์คนไทย แล้วเว้ย โอ้ยค่อยบ่แม่นคนไทยเด้อค่อยเป็นคนลาวเด้ออย่ามาว่าซั่น
ไทยกับไทยเลิกไทยลาวมาบอก
<laughs>
ก็ไทยไทยกับไทยลาว
ค่อยเป็นไทยลาว <laughs> ค่อยเป็นไทยลาวเด้ค่อยบ่แม่นไทยเด้ มาทำบุญจ้า มาเฮ็ดบุญมื้อนี้ศีลแปดค่ำค่อยค่อยเปิดบ้านใหม่ บ้าน เก่า เข้าบ่ได้ อ๋อ ไทยลาวแม่นแล้ว <laughs> ไทยลาว ลาวแท้นี่แหละบ่แม่นไทยลาวแหละ
ภาษา
<laughs> ตอนนี้พระเพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่ ถ้าพระเพิ่นฉันข้าวแล้วเราจะค่อยกินต่อ <laughs>
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนแล้ว เออมันก็ อย่าเด้ออย่าเด้อเอาพี่
โอ้ยมันบ่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี้นะ
ที่ได้นอนหาอย่างเดียว
เดี๋ยว
ค้าค้าขายบางอย่าง
ได้นอนหยัง
ค้าพาลูกไผ่ไปเก็บตะเด็กเด็ก
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งอ่ะให้เบิ่งข้างหลัง
ว่าหันได้ไปกินเบียร์มาที่บอกกับบ่ฮู้มาพัดโทมาแล้ว
บัดบัดชีมื้อแรกก็จนว่ามืดผู้ใดเพิ่นพาลูกไผ่เพิ่นมา
เดพระกำลังฉันข้าว พา
เอาลูกไผ่ให้ได้พาหน้าไป
พาลา
ที่แม่นั่งอีแม่อันยืนมาได้แม่ก็นั่งเอาแม่เก็บแล้วเนาะแม่ก็นั่งเอา
พาลากรเองครับ ทักทาย สบายดีเด้ อ
มันก็ได้สามสิบปลายโลมันละบอก
ถ้าถ้าผู้ใดเปิดช่องเราไป ไปเม้นไว้คลิปช็อตเด้อ เดี๋ยวสิกลับไปหา
ของมันได้สามสิบห้าแล้วของเฮาหัน โลละสิบ เออได้ขายในมื้อนี้ที่ขายก็ได้ที่ไปเก็บ
ภาษาลาว ผม ผม
เอาอยู่เถอะ
พอได้ ผมพอ
ไม่เฮาสิเห็น
ผมพอได้ทิป
มื้อนี้เขาบ่มาบะ
หึ อิหยัง ทิปอิหยัง
เออมื้อนี้แหละเขาสิมาแต่แม่นวดว่า
ผมพอได้ทิป แปลว่าจั่งใด <laughs> ยังพิมพ์ไม่ค่อยเป็นครับ เอ้า พิมพ์บ่เป็นก็พิมพ์ภาษาไทยค่อยก็อ่านได้อยู่เด้ล่ะ <laughs> เจ้าก็พิมพ์ภาษาไทยมาตี้
เอา กระทะอันนี้
ลักเอาเรสัน
เจ้าจะลืมเด้อ
ลักเอามายองเด้สัน
เออ เมื่อไหร่จะลืมได้ โอ้ยก็ไปนำอัน <laughs> ตุอุ่นมื้อนั้นหัวแต่หัวว่า ตายยังลงที่ในโลกกูตกงานกูมาเก็บแก้มยางก็มาเมาคือแล้วอุ่น <laughs> หัวแต่หัวว่าบุญนึงคนนั้นเก็บงอมๆไปมาแล้วที่ไปนำเฮาเนี่ยฉันก็นำไปแล้วไปโลของอีกปึ้งแล้วหิ้วซ่าๆซ่ามาโหเจ้าที่เก่งเนาะไปผู้เดียวได้เต็มถุงเขาว่า
ฮ่าฮ่า <laughs> หัวหยัง กลับกลับกองมาเบิ่งหน้าเจ้าของซะเบิ่ง
ไปข้างกูได้มองห้าโลนี่แหละว่าจะ
<laughs>
นี่แหละสวดอันนี้อ้อมไปเวียนมานำอันนี้
สร้างอันนี้หลงทาลองเลย
โลนพ่อเพ่พ่อเพ่อยู่น่ะ
มาเบิ่งหน้าเจ้าของนี่
ว่านี่ไปซอควายน้อยนี่แล้วไปทางนั้นเต็มกับตาทุกอุ้นเจ้าพ่อมานำเฮา
มืด
ดาวเด้
บอกว่า พอดีได้แปดโล
รู้สึกว่ารู้สึกว่าใหญ่ปีนี้
ว่านี่ หนัง บ่เห็น
ตกตะหันตะเฮิรนว่ะ
น้อยมันสิไปตกคือแม่มันใส่กับบ่ฮู้แหละ
โอ้ยลืมเคาะกินเนาะอาเตมาเคาะเคาะกินจักอันรู้หิวข้าวได้นี่
โทษปีกายนี่นะ
เตะ เตะเตะเตะ
แม่นี่ก็ซื้อเนี่ยนี่
เออ มันละบ่หัน แม่มันบ่ให้กินนม
กินแหละ
ไปอย่าง
<laughs> กินอีหลีนี่แหละหิวข้าวเนาะ <laughs> ยาวไปจ้า แม่มน ตอนนี้ นอร์เวย์เพิ่งตีสาม <laughs> โอ้ยแม่หอมคือตื่นเดึกแท้
ตอนบ่าย
หิวข้าวกินขนม <laughs> เอาผู้ใดแซ่บ เอา ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ประเทศลาวแปดโมงสามสิบ อาทิตย์ หยัง
บ่มักนี่ล่ะ
ตามสบายเลยเด้อแม่หอม แม่หอมตื่นอย่างแต่เด้อแค่นอนเลย <laughs> นอนตามสบายเลย ไม่อย่างอาเตอยากเข้ากองหรอกอามาพี่มาพี่
เฮ้ยไม่ได้อยากเข้า
เด้แล้วมาซ่องเบิ่งให้หยังสัน เอาคันบ่อยากเข้ามาซ่องเบิ่งนำอาให้หยัง
เขาพิมพ์โจโจหัวโจภาษาเขาอะ
นี่
น้ำท่วมที่บ่เห็นหั่นดิ
ยัง
เขาก็น้ำแก้งแง่เขาก็ได้ผู้ละคันรถ
แม่หอมตื่นขึ้นมา
มันก็ยังบ่แห้ง
กับ
มันแห้งมันกระท่วมมันที่ลง
คลิปแม่หอม
คือจริงมันเป็นแห้งนะ
ลาน ลันแม่มนไว้ เบิดคืนเลยจ้าหมานบอขอบคุณเด้อแม่หอมขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
แต่คนสิลืมแต่ว่าเป็นโทรศัพท์ก็ลืม
มนยังพันได้เข้าไปเบิ้งเลยพันได้เข้าไปเบิ้งเลยว่าว่าใดซ้ำใด ความจำอยู่แต่ในโทรศัพท์
อาหารจักบอกโทรศัพท์เครื่องอยู่เบิ่งอยู่ตัวนี้
ปวดขา อยาก
ซื้อเจ้าเอียกก่อนค่ะ
ลองสั่งยา
ทำได้หมดเอียกแม่ทาทำได้หมด เอียง
แม่มนทำได้หมด
ยังบ่ได้
แม่มนทาทำได้หมด
โอ้ยส่วนในวันนี้ หลายอีหลีเอารถไฟไปเที่ยว
น้ำแกงขึ้นหลายวะ
อย่างไรอีหลี
ไกลมาไกลไปที่ไป
ไป
เออ
แตกแปลกแปลกมันเป็นซ่านบ่ตายแม่พอว่าตายเขาก็บ่มาเก็บเอาซะ
มันล้นลงมาตลอดเลย
รู้เลยมัน
เก็บอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา เก็บอ้อมไปอ้อมมา
แดงมาเลยเนาะ
คนที่ลงไลน์แล้วเด้อ ดวง คนที่ลงไลน์แล้วเด้อแม่หอม ไล่ไล่เปิดดวงตาหน่อยนึง ขอบคุณแม่หอมเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายแม่หอม ขอบคุณแม่หอมหลาย
มอดแม่เสือดำไปบ้านเลย
ๆอ้าวหวัดดีน้องมุน พี่เปียก ไปไหนมา มุนไลฟ์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพิ่งจะมา มนจะลงแล้วนี่
แป๊กแป๊กโอ้เดี๋ยวมึงตัวเป็นซ่าน มันหล่นมา
บอกว่าจะมาปูสาดปูเสือรอ คือบ่เห็น
รอมันว่านบ่ได้นอนดอก
จะลงแล้ว
เลี้ยงวัวปล่อยวัวแล้วก็เรียกมานอนไปเถียง
สามคนเนี้ยเบิ่งเจ้า
ไม่สบายเพิ่งตื่น เหรอคะ
มีซองเหรอ
เป็นอะไรมากไหมคะ พักผ่อนเด้อถ้าไม่สบาย
อืม
แม่มนแม่หอม ขอตัวนอนก่อนเด้อจ้าจ้าแม่หอม นอนตามสบายเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หอมจ้า
กินไหม
ฮะ
ตู้นี้ได้ขาน
กินยาง่วงนอน
เก็บไปหมดบอกได้
วันนี้บอกไปทำงานบอก
กินยาเก็บหมดอันนี้นะเท่าอันนี้นะ
พี่เปียกบอกไปทำงานบอกมือนี่
ย่างหลายเนาะ
อยู่ที่วัดเหรอ
เอาก้มนะ
ใช่ค่ะ
แห่ไข่
มาทำบุญที่วัด
ให้โก๊ะอยู่
บอกไป พักผ่อนค่ะ
ต้อนลูกก่อน ต้อนบักสี
ขอกินน้ำแน่ดู พอดีพอดีกินเบิร์ดพอดีแล้วทางนั้นโยนหนีซ้ำ
เดี๋ยวตัวเองเลยค่ากันไล่อยู่ ไปเอามาให้
กำมาไม่รู้
ไปให้อากิน
น้อย
เอาอยู่นู่น
เอาไว้อันนั้นมัดไว้
อาอาอาฮึอาอย่าง อายุเท่าไหร่คะโอ้ยมีอย่างมาฮอดมาถามอายุคุณรถนอนนี่เนาะ
หากะสิบสี่
ให้เดา
หากะสิบสี่
ได้ซ้ำนั่นหน่อย
เออมันเอาไปแล้ว
ย่าเขาเอาไม่แอมเถอะ ลาดมาเฮกันจะมาส่งอัน ทองแอปเข้ามันไม่เอามาปั่นกินพร้อม
ให้เดาว่าอายุเท่าไหร่
สามสิบห้า
ห้ามไปใส่ ทำทำบุญที่ไหน อยู่ที่วัดบ้านมนนี่แหละ วัดวัดเล็กๆ วัดบ้านนอก
เข้าบ้านบ่จังหวะ
พี่เปียกกินข้าวหรือยัง
เออกินลูกอยากเอาเอากินข้าวบะ
พี่เปียกกินข้าวหรือยังคะขอบคุณค่ะ
สมัครเลย ตา
กิน บอกมันกินข้าวหมู มาไง
เออ
ยังเลยน้องมน <laughs> มากินด้วยกันไหมคะ
ใช่แม่น้อย
มาเอา
เอาอีกแล้วเว้าอีกแล้ว อันคำนี้เว้าอีกแล้ว
ยังยังเชื่อได้อยู่หรอ
ไหน
ไหนเชื่อเลย
แม่แม่รับสิแม่
ชอบเอาอาท่าได้ไหมลูก
เมื่อ กินข้าวค่ะ
ตาลูกก็ลูกบอก
หันมาทางนี้
คุณยานี่ก็
มนจะกินข้าว มากินข้าวด้วยกันเด้อ ขอตัวนอนต่อนะน้องมุนง่วงมาก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นอนตามสบายเลยพักผ่อนเลยค่ะ
เป็นแต่ไปเนาะกินบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์กันนะเข้า
ไปมื้อนั้น มื้อร้านป่า กับคน สี่ห้าคน กับเด็กน้อยสองคน เบิดร้าน